สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ขอมาสวัสดีวันวาเลนไทน์เดย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสุขความรัก มีความรักที่สมหวัง ได้รับช่อดอกไม้แล้วก็มีคนมา สารภาพรัก โอเคไหมวันนี้ นะจ๊ะ คนโสดก็ขอให้ได้คนที่ ถูกอกถูกใจ <laughs> นะ มาคอนเทนต์ต่อที่คนรักเก่าค่ะ มีคนขอคนรักเก่ามานะคะ ขอเน้นๆมาเลย คนรักเก่าจะกลับมาไหม เอาประเด็นคนรักเก่าจะกลับมาไหมแถมเข้าไปอยู่ในคนรักเก่าที่เขาไปมีคนอื่นแล้วอ่ะ เขายังจะมีโอกาสกลับมาอีกไหม แต่ถามก่อนว่ายังรออีกเหรอจ๊ะ เขาไปมีคนอื่นแล้วก็ยังรอเหรอจ๊ะ มาดูกัน ถือว่าดูให้เป็นไกด์ไลน์ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูแล้วกันนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูแล้วอย่าอินมากมาขอธาตุแรกธาตุลมเมถุนตุลกุมขอ ชีวิตของคุณกันก่อน ชีวิตคุณชีวิตเขาชีวิตเราสองคนเป็นยังไงกันคะ ชีวิตคุณชีวิตเขาแล้วเราจะมาดูกันว่าชีวิตเขาเป็นยังไงกัน โอ้โอ คุณยังเฝ้ารออยู่เหรอ คุณยังเฝ้ารอโอ้ย เขาน่าจะมีชีวิตที่ดีอยู่นะ มี9ถ้วยเลยน่ะ โอ้โอ ชีวิตของเขาเหรอ ชีวิตของคุณชีวิตของเขา ส่องได้ก็ส่องอยู่นะ มาที่ชีวิตของคุณค่ะ ความรู้สึกในด้านของความรักการงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณ แล้วก็ความรักของคุณกับเขา ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะเป็นคนรักเก่ากันนะ ไพ่ใบแรกเป็นสองไม้เท้าค่ะ การวางแผน คุณกำลังวางแผนอะไรกับชีวิตจ๊ะ วางแผนในเรื่องของความรักเหรอ มีความคิดมาก มีความคิดมาก มีความ รู้สึกในด้านความรักครั้งนี้จริงๆ คุณรู้แหละ คุณรู้แหละว่ารักครั้งนี้มันกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ไม่สามารถสานสัมพันธ์ได้ เลิกลาก็ไม่ได้ เลิกรักก็ไม่ได้ ประมาณนั้น แต่คุณก็ยังรักอยู่แหละ และคุณก็ยังหวังในใจลึกๆ ยังเฝ้ารอ นะจ๊ะ ยังเฝ้ารอ ยังหวังในใจลึกๆ ลึกสุดใจ หวังในใจว่าอะไร หวังในใจว่าวันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้มองถึงความสัมพันธ์ที่ต้องกลับมาดีกัน กลับมาคบกันก็ได้นะ มันเป็นความรักของคนคนหนึ่งที่ยังรักอยู่ ยังไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้เท่านั้นเอง แต่ถามว่าเอามาคุณเอาไหม คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะเอาไหมด้วย เพียงแต่คุณรักฝังใจมากกว่า คุณเป็นคนรักใครแล้วรักจริงนะค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆเลย คุณรอแต่เวลาว่า จะฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรครอให้ทำใจรอให้ทำใจในความสัมพันธ์รอให้ทำใจได้แล้วเดินไปข้างหน้า รอเวลาเพื่อให้เจ็บน้อยลงทุกข์น้อยลงหรือเปล่า นะจ๊ะ มันเป็นความรู้สึกที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้มันเป็นไปไม่ได้คุณไปรักคนที่เขาค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะค่อนข้างมีความลับเยอะค่อนข้างมีความเย่อหยิ่งค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เขาอาจจะมีความลับ กับคุณในความสัมพันธ์ก็ได้ตอนที่คุยกับคุณเขาอาจจะมีคนอื่นนอกจากคุณก็ได้เหมือนกันแต่คุณน่ะทุ่มสุดใจหรือเปล่า คุณอาจจะคิดมากเซนซิทีฟในเรื่องของความรักแต่เขาไม่ได้คิดมากเขาไปเรื่อยๆความรักที่ไปเรื่อยๆคือเรื่อยๆของเขาคือ มีหรือไม่มีก็ได้ มีหรือไม่มีก็ได้ไปแบบว่าคล้ายๆก็ว่าก็ช้าๆ ถ้ามันไปได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ไปอารมณ์ประมาณนี้ที่ผ่านมา <coughs> คุณยังรักและเฝ้ารอในขณะที่เขาเดินหน้า ในขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าแต่เขาก็ยังมีส่องอยู่นะ เขากำลังมีเป้าหมายสำหรับชีวิตในวันข้างหน้าค่ะ ขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำ ขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำหน่อยนะคะ เขาเพิ่งมาน้ำมาให้ ขออภัย <coughs> อาจารย์มองว่าเขาเดินไปสวนทางกับคุณแล้วน่ะ เขาเดินไปในฝั่งฝันของเขาเขาเดินไปในสิ่งที่เขาต้องการ หันหลังให้กับสิ่งนี้แล้วแต่คุณยังรักฝังใจอยู่เลย คุณกำลังต่อสู้กับหัวใจตัวคุณเองอยู่นะจ๊ะ แต่คุณน่ะก็ไม่ได้อินมากขนาดนั้นเพียงแต่ความรักนี้ มันยังคงฝังรักลึกอยู่ในใจความเจ็บความเสียใจ ยังมีบ้างที่ยังรอคอยแต่เขาเองไปข้างหน้าค่ะ ไพ่ของเขา มีความขัดแย้งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขารักคุณไหมอะถ้าถามว่าเขารักคุณไหมคุณมีความรักอยู่แต่เขาไม่แน่ใจว่าเขาเองเขารักคุณหรือเปล่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนกันแน่มันเป็นความรู้สึกแบบไหนมันเป็นยังไง แต่สิ่งที่เขาทำได้คงจะเดินจากไปหรือเปล่า อะ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกันบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจ ลมเมถุนตุลกุม คุณมีประเด็นกับราศีกันนี่ใช่ไหมราศีกันนี่ขึ้นมาอีกแล้ว แล้วมันเป็นยังไงต่อ คือในความสัมพันธ์นะใครบางคนพยายามตัดรอน ห่างหายเงียบงัน ในความสัมพันธ์ที่เลิกกันอาจจะเป็นความเงียบของอีกฝ่ายที่ไม่ได้แสดงออกถึงความต้องการในใจ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงความต้องการในใจไม่แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อคุณเลยดูเขาเงียบๆนะเย็นชาคุณเลยตัดปัญหาซะ ถ้าอยู่แบบอยู่เหมือนไม่อยู่มีแฟนเหมือนไม่มีอยู่แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้มีความสุขเลย คุณก็เลยคิดว่าอย่าเลยอย่าอยู่แบบนี้เลยอยู่แบบนี้มันเป็นทุกข์ อยู่แบบนี้อยู่เหมือนครึ่งครึ่งกลางๆที่เรามีใครสักคนแต่มีแฟนเหมือนไม่มีอย่างที่บอกนะจ๊ะบางทีก็นึกอยากจะกลับไปแต่บางทีก็ไม่ได้อยากกลับไปอีกแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ ทำไมเลิกกันเพราะคุณอาจจะตัดรอนตัดสัมพันธ์ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกันนะคุณเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแรงอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแรงแต่ก็ยังคิดถึงในการกระทำอาจจะทำอะไรที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไปแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่ในความเป็นจริงยังลึกๆยังเฝ้ารออยู่เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ คนเก่าๆหมายถึง อาจจะเป็นเพื่อนมาแต่ก่อนเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง รู้จักกันมายาวนาน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเคยมีแรงผูกพันคนเก่าๆเลย เก่ามากค่ะหลายปีแล้ว อาจจะเคยมันอาจจะเป็นความรักที่เป็น puppy love ก็ได้นะจ๊ะมันฝังใจ ยาวนาน ความสัมพันธ์ที่จบลงไปโอเค อ่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะนะอาจน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ น้ำมาเยอะอยู่นะ น้ำแล้วก็ดินค่ะดินพฤษภกันมังกร อ่ะไปดูสิ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณก็ คิดถึงแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกคิดยังไงกับคุณเหรอ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ค่อยหวานแต่มีเสน่ห์ในตัวเอง มีความเด็ดขาดมีอารมณ์ที่หลากหลาย แต่เราเป็นอะไรที่แตกต่าง เขาอาจจะดูสุขุมนิ่งๆเงียบๆแต่คุณอาจจะดูเงียบๆแต่เวลาวีนก็เหวี่ยงเหวี่ยงก็เหวี่ยงวีนก็วีนอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนเขามองคุณว่าอารมณ์ไม่คงที่ไหม เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ เขามองคุณโอ้ เขามองเป็นคนเขามองคุณเป็นคนที่เขารักนะเขารู้คุณรักเขาบางคนมีชื่อเสียง เขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองคุณยากนะเขาอ่านคุณไม่ค่อยออกแต่สิ่งที่เขารู้เขารู้ว่าคุณมีใจและเขาก็มีใจเช่นเดียวกัน แต่เขาก็รู้ว่าในความสัมพันธ์บางครั้งใช้คำพูดหรือใช้ อีโก้ใส่กันมากกว่า หรือเขาก็มองคุณว่าคุณก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองในชีวิตของคุณคุณก็มั่นใจอ่ะคุณก็เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครความมั่นใจของคุณอ่ะ อ่ะ เขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาไหม เลิกลาแต่ยังไม่ได้เลิกรัก มีบ้างในบางครั้งที่เขาอยากกลับมาค่ะใช่ มีบางครั้งที่เขาอยากกลับมามีบางครั้งก็ยังนึกถึงวันที่คุณสองคนคอยคอมมิตกันบางคนเคยสัญญาว่าเราจะไปกันยาวๆเลย นะจ๊ะอยากกลับมานะ แต่เป็นความรู้สึกที่อยากแต่ก็ไม่ได้กระทำอะไรเลยแล้วจะกลับมาไหม แล้วจะกลับมาไหม แล้วจะกลับมาไหม ยากต่อการกลับมาค่ะ ลมเมถุนตุลกุมยากต่อการกลับมาเขาเป็นคนแบบคุณอาจจะดีลกับทหารตำรวจราชการคนที่มีอำนาจเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยคนที่มั่นใจในตัวเองคนที่มีอายุหน่อย45 50 ปีขึ้นไป50 ปีขึ้นไปต่างชาติต่างภาษาได้ มันมีความแตกต่างเขาต้องยอมรับ เขายอมรับเขาจะกลับมาไหมคงยากต่อการกลับมาค่ะคงนิ่งๆเฉยๆกันแบบนี้เขาก็เป็นคนใจแข็งนะเขาก็เป็นคนไม่ง้อคนด้วย เขาก็คิดว่าเขาไม่ดี ประมาณนั้นก็ยากที่จะกลับมานะคะ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังคะ เขามีคนอื่นไหม มีสิจะเหลือเหรอมีค่ะ เขามีชีวิตที่มีความสุขได้ด้วยตัวเขาเองชีวิตของเขาไม่ขึ้นอยู่กับใครไม่ขึ้นอยู่กับใครตรงไหนมีความสุขเขาอยู่ตรงนั้นค่ะเขาวางปล่อยวางเป็นทุกเป็น สุขเป็นปรับตัวเป็น ปรับสมดุลชีวิตเป็นค่ะผ่านโลกมาเยอะค่ะ โอเคไหม เขาก็คนของเขาเป็นไง เขาก็คนของเขาเป็นไง ก็มีความสุขและมีความทุกข์คนนี้มีครอบครัวแล้วเหรอมีลูก2 คน บางคนคุณดีลกับคนมีเจ้าของ และเขาไปมีคนอื่นคนอื่นคนอื่นอีก ตอนนี้เขาอยู่สิ่งที่เขาทำน่าจะอยู่กับครอบครัวค่ะอยู่กับครอบครัว คนที่เข้ามาก็เป็นเพียงคนที่เป็นคนคุยยังไม่ได้คอมมิกนะน่าจะทำงานในสายงานเดียวกันน่าจะเป็นลูกน้องเจ้านายกันอะไรอย่างเงี้ยทำงานร่วมกันค่ะ แวดวงการทำงานค่ะแวดวงการประสานงานค่ะคนที่เขาดิวด้วยนะตอนนี้ นะจ๊ะ ก็เป็นลักษณะของการไปไปกลับ หมดยังหมดคำถามยัง มีคนบอกว่าให้เจาะลึกเจาะแบบลึกๆเลย อ่ะมาดูหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังคะ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง มีแต่ไพ่ของการไปเริ่มต้นใหม่ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง คงหมดแล้วล่ะ โอ้ ดู ถามว่าหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังเนี่ย มันเป็นรักที่เป็นกรรมมากกว่ารักที่เป็นเติร์ดใจยังคงผูกพัน ใจยังคงรู้สึกถึงกันใจยังคงคิดถึงกัน นะจ๊ะแต่ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยไปปล่อยทุกอย่างไปค่ะมันเป็นความรักไหมมันเป็นความรักที่ไม่มากพอรักที่เขามีตัวเลือกจบแล้วค่ะ วาสนานี้ วาสนาผู้ใดเนาะเป็นความรู้สึกถึงความฝันความต้องการความปรารถนาคุณเจอคนคนนี้เจอเพราะความทุกข์ค่ะจริงๆคุณไม่น่ามาเจอกับเขาตอนที่คุณอยู่คุณก็สบายดีคุณมาเจอคนคนนี้คุณหลงไหลคุณเจ็บปวดคุณทุกข์มันออกอาการเหมือน คนที่ต้องมาเจอวิบากกรรมกับคนคนนี้ซึ่งมันเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในใจยังคงตราตรึงในคงคิดถึงจิตที่มันเชื่อมต่อแต่ความเป็นจริง เหมือนเราไม่มีอะไรเลย เราคว้าอะไรไม่ได้ไขว่คว้าอะไรไม่ได้สักอย่างเลยมันเหมือนเจ็ดถ้วย มันเป็นแค่ความฝันจินตนาการเพ้อฝันหลอกตัวเองไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนั้น หมดแล้วค่ะโอเคไหม อ่ะ แถมให้หน่อยสำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามาขอคนใหม่ที่จะเข้ามาหน่อยค่ะให้ลมกระปี้กระเป๋าชุ่มชื่นหัวใจหน่อยลมขอคนใหม่ที่จะเข้ามา ดูหน่อยที่คิดเยอะอะช่วงเนี้ย อาการของการนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากอาจสิ่งเก่าๆมันวนเวียนกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอยากหลุดพ้นกับสถานการณ์ที่อึดอัดอยากหลุดพ้นกับความเครียด มีการไปไหว้พระขอพรด้วยเหนื่อยนะชีวิตคุณช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อย ชีวิตของคุณช่วงนี้คุณเป็นคนมีคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะลม เป็นคนมีเสน่ห์หาตัวจับยากทีเดียว แต่ว่าเป็นคนคิดเยอะเป็นคนแบกรับอะไรไว้เยอะ บางสิ่งตอนนี้คุณมองโฟกัสกับเรื่องชีวิตของคุณแล้วล่ะ ความรักไม่ได้ทำให้คุณ เจ็บไปมากกว่านี้แล้วมันเจ็บจนชินแล้วล่ะแต่คุณกำลังคิดถึงเรื่องราว เรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ สิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่มากกว่าเซนส์คุณบอกอะไรได้คะเซนส์คุณบอกอะไรได้ นั่งเบื่อๆนั่งเซ็งๆหน่อยๆนะช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ นะคะ กำลังมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ไปเถอะ ลืมความหลังครั้งเก่านะคะลมลืมความหลังครั้งเก่าแล้วเดินไปข้างหน้า จุดมุ่งหมายของคุณค่ะพยายามลืมให้ได้และเดินไปข้างหน้ากับสิ่งที่คุณวาดฝัน สิ่งที่คุณวาดฝันมันจะเป็นจริงแต่ช่วงนี้ชีวิตต้องสู้นิดนึงต้องสู้ถ้าคุณวาดฝันแล้วไม่ลงมือทำบางคนฝันอยากมีบ้านอยากมีฐานะที่มั่นคงอยากได้รักดีๆไปข้างหน้าค่ะตรงนี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ